สบายดีพี่น้อง มา กินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อขัวแมงจีล้อปิ้งปลาหมึกแห้ง
เออบัดเวลายังขายบัดเวลาอาบน้ำอาบได้ให้น้องเจ้าก็ขายซอยน้อง
ตำแตงกินกลับมาแซ่บๆยำแรงนำกันเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี หักแพงหมดทุกคนเด้อทางลาวทางไทยต่างประเทศเด้อ มากินข้าว
กินข้าวแลงเด้อ
แรงนี้เราตำหมักแตงฝีมือ
ข้าวแลงนำกันพี่น้อง
คุณแม่ แจ่วยังเกาะว่าไม่เบิ่งค่ะ
เอามาสิไหม
จะปลาบ่ำ
จำยังไงเป็นอะไร
แจ่วปลาบำ
<laughs> เขายังไม่เคยกินจักเทื่อ
ก็เห็นแต่เพิ่นจำแจ่วปลาบำแจ่วปลาบำมันเป็นยังไงอันแจ่วปลาบำนางอ้นน้อยอะ
เขาก็ไม่เคยกินจักเทื่อ กาก็ได้ยินมาเนี่ย
เบิ่งซีมเบิ่ง เห็ดในใดแจ่วปลาบำ
<laughs> รอลุ้น
จักเป็นได้ได
อ้าว เอาแม่ทางนี้ <laughs> จะเป็นอะไรวะ
อืม
ว่าเบิ้งจ้ะ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
บ่โลดบ่แซ่บ
อืม มัน
บ่นัวบ่เนี่ยหยัง
แม่นมันบ่นัว
อืม
อย่าขึ้นมันจางเลยแหละเผ็ดอย่างเดียว ทำแตงนี่ มันอย่าขึ้นมันจางมันบ่นัวมันบ่อย่างเลยนะ
อืมอืมอืมไว้ใส่ปลา
มาเด้อกินข้าวนำแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนเพื่อนมิตรสหาย น้องนุ่งภายในและต่างประเทศเด้อ มากินข้าวนำกัน
อืมอยากสม ค่ะ
กิน
แซ่บแต่หมักแตง
แม่น
อ้าปาก
อืมจานแง้มใจทุกอย่างนี้
อืมปลาหมึก
บ่เป็นเอาเข้าปากเองเนาะ
ตาเพิ่นไปถึกอย่างมาเก็บตาให้แม่ตัวนี้
ขูดกันตบหน้ากัน
บ่แม่นมันบ่ได้ไปตบหน้ากับแม่เพิ่น เขาเห็น
ก็ตัวใหญ่ค่ะแม่ตัวใหญ่เลยเห็นแล้วแม่ตัวมันถือผ้า
อ่าอ่าเขาเห็นเป็นกลมใสๆอยู่ในตามัน
อืมน้ำตามันอีละ
กลมใสๆขุ่นๆ
ลงแล้ว
นั่งลง อืม ต้องผิดฮะ
อืม
<laughs>
เย้
มาหน่อยธรรมดา มาหน่อยธรรมดา
กินข้าวกับปลาหมึก
เวนป้อนข้าวแม่กินบ่หูเขาป้อนนะอามเลย กินบ่หือเขาป้อนข้าวงับ <laughs> ฮึตลอดนะ เดี๋ยวนี้ได้โมดใหม่นะแม่เนาะหยุดนะ ชี้ความไหนหยุดชี้หน้า <laughs> หยุดสั่ง เราเอง
อื่นก็เมื่อเลยเนาะเดินทางเลยเนาะ
นั่น
รัดขึ้นอยู่ในรถ
คนทำไปขึ้นอยู่พุ่นนะ
ขึ้นคิวบ่
ไปหาน้องทรายก่อน
เออ มันไปโอนพาไป
ไปหาน้องทรายเดี๋ยวน้องทรายพาไปเอาเงินแล้วค่ะสิบอกว่าน้องทรายต้องเฮ็ดหนังแน่กับเงินนะนะน้องทรายสิบอก ปัญญาทำบุมือ
อืม
ก็ไปแวะเอาโทรศัพท์เลย
อืมอืม
อืม
เงินละ ตรงลง
บ่เห็นหรอก
ให้โอนพาไปมืออื่นนะ เราโทรศัพท์เราเงิน
พอดีเลยพี่น้องพอนั้น
เพื่อเอื้อยทอดแรก น้องหาอิ่มแล้วกินข้าวกับปลาหมึก
พอได้ให้อันโอน เมื่อถ่ายคลิปเบิ่งบรรยากาศอยู่เฮือนให้เพิ่น เห็นน้องนุ่งเห็นน้องชาย
เออไปถ่ายคลิป
เป็นไส
ดู
อยู่เฮือนหมดแล้ว ปล่อยให้เห็นน้องชายเขา
ดูทางแบงนี่แหละ
อืมไปนอน
อืม
เพื่อนเขาจูอะไรบ้าเขาจูอะไรบ้าเออ ไปเพื่อนเขาตูฮะเขาตูนไง
แม่กระปูมันกินนี้เลย
อืมอืม
ให้เอาคลิปให้เอาคลิปเบิ้งอันนี้คือน้องชายนางน้อย
อืม
ตกมาเขา
อืมเลยเหรอ
อืมโอ้เป็นตาแซ่บเว้ย
แม่เขาเสร็จใส่อิวใส่เราเจียวลงไป
เออ
โอ้เป็นตาแซ่บเว้ย เอฟซี
ก็นั่งลงที่ว้าบ่จังให้เขาเห็น ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หาตังค์ไว้ละ
เจ้าบ่กินใช่บ่ หึ
เห็นภาพของจับมัน
คุณตังกู
มาพี่เอ้ยจะเอาให้มา
สโลจับอย่างนี้เป็นภาพสโล
มาทอดสองหม้อ
อืม
เนี่ย
เป่าแม่
อืม
ได้ยินบ่เพิ่นเว้าเป่า เป่าว่าจะเว้า
เบิ่งไอ้ตรงอ่ะ ไปทางผู้ อืม อืม
มีรสชาติเป็น
มีรสชาติเย็นอยู่หน่อยนึง <laughs> แสดงว่าใส่หลายพอสมควร
บริษัทฮะ บริษัทฮะ
อืม
แซ่บลูก เออแซ่บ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 เลยทอดไข่ให้กิน นี่แหละเลี้ยงน้องได้เลยดิ
หิวข้าวเหรออืม หิวข้าว
ต้องหลินมาเบิดมือเลย
บ่ได้คอยกินนมเลยนะกินข้าวตื่นมากินข้าวตื่นมากินข้าว
อืม
เห็นลิ้นเมื่อยน้อยนึงแล้วกินข้าวกินข้าว พามากินข้าว
มีเห็ดยัง
กินข้าวโลดยังบ่กินนมใหญ่นะสองคู่ตาแล้ว
กินแต่ตอนนอนเลย
อืมตอนนอนยังกิน ตอนอยากนอนยังกินนม
นั่นให้ชิ้นใหญ่เป็นมะนาวหุ่นเป็นกินข้าวอยู่แล้ว จนหน่อยก็น้องแก่เอื้อยว่ามันเอื้อยใจน้อง เข้าใจปะลุง
อืม
ตรงนี้ก็สูงน้องค่ะ
เดี๋ยวมันก็แม่มันเห็ด
อืม
ไปถึง ไปเรื่อง
งานท่าที่ห้างปีในหนาวเหรอ
อืม
งานท่าที่ห้างงานท่าหลวงเวียงจันทน์ หนาว
ผัดโคน ผัดโคนฮอดเนาะ
เจ้าเลยกระทรวงเฮือนอะไรบ้างนั่นน่ะ
กินทงเฮือ
ก็เอาเรือไปหา
ไปเบิ่งก็เสือของเฮือ
ไป อยู่แล้วแค่เบิ่งสองเทื่อ อีแม่พาไป
วันที่เจ้าหาบนสูงเรือ
ว่าไปบุญไปส่งเฮือไปเบิ่งทุนห่วงเฮือบ่ได้เบิ่งก็เสือ
ไม่ได้เบิ่งตอนช่วงไปเบิ่งตอนไหลเฮือไพ่
ไปเบิ่งแต่เขาหลอกขายเครื่อง
อืม <laughs> ไปเท้ามักไปเบิ่งเขาไหลเฮือไพ่ฮะงาม
โอ้กินขนาดเขาแม่ร้านเจ้า
ไม่ใช่ตัวไข่ก็มี โดนค่ะ
มีแต่ตัวผู้
มีตัวผู้ มีตัวแม่ ไปใส่มาตัวแม่ โอเค
เจ้า
กินขนาดเลยลูกเฮา กินลูกเจ้ากินคือน้องนะแม่จะอ่อนเด้
อืม
เห็นมือเช้าเนี่ยเขากินข้าวหลายนะลูก ไปกินปลากระเพรานะอืม
แม่มันอย่างน้องน้องเดี๋ยวหลังภาษาน้อง
มาต่อฮอทดอกอีก เห็นแต่เช้านี่เรากินหลายนั่นเองค่ะ แต่ละมื้อก็กินจับเจ้าจับเจ้าระยาก็กินข้าวก็กินไม่หลายแล้วเห็นเช้านี่ก็กินข้าวหลาย กินอิ่มแล้วกลับมาเวียนยังแซ่บอยู่คนว่า
เอาคลิปนี้กับแม่หมอนไปกันเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
เออไป